การฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ช่วยป้องกันการติดเชื้อ ลดการแพร่เชื้อ ลดความรุนแรงของโรค และลดการเสียชีวิตอย่างชัดเจน รักสงขลา เซฟสงขลา
ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาครับ ร่วมใจกันฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครับ มาช่วยกันสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนที่จะมาท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาครับ รักสงขลา เซฟสงขลาครับ
การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ช่วยป้องกันการติดเชื้อ ขอเชิญชวนชาวจังหวัดสงขลาทุกท่านเข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันตัวท่านเอง บุคคลในครอบครัว และมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคม รักสงขลา เซฟสงขลา
การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ช่วยป้องกันการติดเชื้อ ลดการแพร่เชื้อ ลดความรุนแรงของโรค และลดการเสียชีวิตอย่างชัดเจน รักสงขลา เซฟสงขลา
รักชีวิตชีวิตปลอดภัย พวกเราจะปลอดภัยกันไปทุกคนนะคะ เรามาฉีดวัคซีนกันค่ะ ตอนนี้ประเทศไทยเราพร้อมแล้วที่จะให้ทุกท่านมาฉีดวัคซีนนะคะ รักสงขลา เซฟสงขลา ทุกชีวิตปลอดภัยไปด้วยกันค่ะ
อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ ได้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วค่ะ รักสงขลา เซฟสงขลา ต้องไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ขอบคุณค่ะ